วันนี้คุณต้นไม้มีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ค่ะก็เคสก็เป็นของแฟนของหนูเองนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังค่ะประกอบกับแพ้ภูมิตัวเองก็คือคุณหมอบอกว่าเป็น
อืม อืม
ulcerative colitis อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนโรคพวกเนี้ยก็จะเป็น ภูมิของเราอะไปทำลายภูมิคุ้มกันของตัวเองอะค่ะเราก็เลยจะต้องทานยากดภูมิเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ อืม
เวลาที่เราทานยากดภูมิเรื่อยๆเนี้ย
ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอแล้วก็เกิดอักเสบนะคะวันใดที่มันรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
คือยาเอาไม่อยู่อ่ะมันก็อาจจะระเบิดออกมาเลยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เหมือน
ระเบิดออกมาเลยหมายถึงยังไงคะ
นี่คือไปแบบ ลำไส้เราอาจจะเป็นแผลเยอะยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยเวลาที่เราไปตรวจนะคะร่างกายอักเสบก็จะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้เป็นมานานหรือยังคะ
7 ปีแล้วค่ะ
7 ปี
7 ปีค่ะ
โอ้ก็รักษามาตลอด7 ปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็รักษามาตลอด7 ปี ประคับประคองอาการดีกว่าแต่ว่าไม่ได้หายนะคะ
รักษา ค่ะ
คือเหมือนกินยากดภูมิเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ2 ปี1 ครั้งแล้วก็อาการก็จะกำเริบเป็นอีกซึ่งอาการที่เป็นอีกอ่ะ2
ค่ะ อืม
ปีครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างที่จะมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งแล้วก็ต้องเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
step ยาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ร้อย
จากยากินที่เราเคยกิน3
อืม
เม็ดเราก็ต้องเพิ่มเป็น4 เม็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จำนวนเวลาก็มากขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องกินโดสสูงสุดเลยค่ะทุกตัวของยากดภูมิ
อืม อืม ค่ะ อื
ตัว
ม
สเตียรอยด์ด้วยค่ะ
อืมก็จะมีอาการอย่างที่บอกมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้ค่ะก็อาการดีขึ้นนะคะค่าการอักเสบในร่างกายไม่มีแล้ว
ดีขึ้น ไม่มีแล้วค่ะ
นะคะ ใช่แล้วก็คือเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะ
อ๋อนะคะอันนี้ที่ดีขึ้นดีขึ้นจากอะไรอะคะ
ค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะดีขึ้นน่ะหนูยอมรับนะคะคือเพราะจากทานเจลเนี่ยแหละค่ะ ตัวที่หนูให้แฟนทานนะคะพี่เจี๊ยบแนะนำให้ทานกรีนก่อน
ค่ะ
GRN นะคะ
ค่ะ
1ตัวแล้วก็ให้ทานอูมินะคะแล้วก็เป็นเอ็กโซค่ะวันละ 1ซองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออย่างละหนึ่งซองหมดเลย
ก็คือ ใช่อย่างละ1ซองทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
1ซองเหมือนกันแต่ว่าผลปรากฏว่าที่เราไปตรวจนะคะคือหนูก็ยังงงนะอาหารที่หนูจัดให้แฟนหนูเนี่ย
ค่ะ
ในแต่ละมื้ออ่ะจะไม่มีผักเลยนะคะคือเราควบคุมอาหารมาก
ค่ะ อื
ทุกวันอ่ะเราจะให้ทานแค่ปลาไข่แล้วก็เต้าหู้3อย่างเนี้ย
ม
ในตลอดระยะเวลาเกือบ1
อืม
เดือน
ค่ะ
จนเราไปหาหมอนะคะหมอก็บอกว่าเราบังคับแฟนเรามากเกินไปหรอทำไมถึงอุจจาระเป็นสีเขียวขนาดนี้อะไรเงี้ยให้กินแต่ผักหรอ เราก็เลยบอกเฮ้ยอาหารที่เราจัดอ่ะมันไม่มีผักเลยสักมื้อหนึ่งเลยนะเราก็งงแปลกใจว่า
ค่ะ อะฮะ
เฮ้ยทำไมผลเลือดดีขึ้นแล้วทำไมอุจจาระของเขาตรวจถึงมีแต่สีเขียวทั้งๆที่เราไม่เคยให้ทานผักเลยในทุกมื้อเพราะว่าเราจะคุมอาหารเองทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเออจนเราก็นึกบอกโอ้ยสงสัยเป็นกรีนหรือเปล่าก็เลยแบบเอ้ยมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเออจนคุณหมอก็แปลกใจ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
ตัวเราเองก็แปลกใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็หลังจากที่ได้ทานอูมิ1ซองกรีน1ซองเอ็กโซ1ซองนะคะเป็นเวลา1 เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะประมาณจริงๆไม่ถึงเดือนหรอกค่ะ
อ่าค่าก็ทำให้ ค่าเลือดดีขึ้นนะแล้วก็การอักเสบทั้งหมดดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้การใช้ชีวิตประจำวันดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่การใช้ชีวิตปัจจุบันเหมือนคนปกติแล้วค่ะ
อืม เหมือนคนปกติเลย
ตอนเนี้ยก็คือเรา ใช่ก็คือเราทานยาได้น้อยลงนะคะเดี๋ยวรอไป
อ๋อ
ติดตามอาการอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูผลใช่ประมาณครึ่งเดือนเนี่ยค่ะว่าผลจะเป็นยังไงค่ะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ ได้เลย
อยากสอบถามเพิ่มระยะเวลากินกี่เดือนได้ครับถึงแบบว่าอักเสบจนลดยาได้อะ
อ่าค่ะขอบ
เอาจริงๆอ่ะไม่ถึงเดือนนะคะ2 อาทิตย์
อืม โอ้เห็นผลเร็วมากครับ
ค่ะ ใช่เห็นผลเร็วมากคือเรายังมหัศจรรย์มากเลยนะคะเพราะว่าอาหารในแต่ละมื้ออ่ะคือเราแบบ
อืม
จำกัดทุกอย่างเลยค่ะเอาจริงๆหนูจะค่อนข้างฟิตนิดหนึ่ง
เหตุ แล้วและเหตุผลที่ให้กินแต่โปรตีนไม่ค่อยมีผักอันนี้เป็นการจำกัดเพราะอะไรอะครับ เพราะว่า
คือจริงๆอ่ะที่หนูอะกลัวการติดเชื้อเพราะบางทีหนึ่งเราทานผักอะคือเขาอะต้องบอกก่อนน่ะโรคลำไส้อักเสบเนี้ยคือจะมีอาการถ่ายเป็นเลือด
อืม โอ
เรา
้
ก็เวลาที่เรากินผักเข้าไปเราก็กลัวกากใยหรือว่าแบบนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกระตุ้นระบบขับถ่ายหนูก็เลยจำกัดอาหารไม่ให้ทานตรงนี้คือหยุดผักไปก่อน
คือ ก็คือว่าวิธีการคือกินโปรตีนเพื่อไม่ให้มีแผลเพิ่มหรือเลือดออกมากเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช
อัน่นี้เป็นคำแนะนำจากทางคุณหมอในการทานอาหารหรือว่าเรา
ไม่ค่ะหนูทำเอง <laughs> ใช่หนูทำเอง
อ๋อทำเอง อ๋อก็คือพยายามคุมแต่ว่ากรีนกับเอ็กโซเหมือนมา
ค่ะ
ทดแทนของการกินผักผลไม้แล้วทำให้อุจจาระไม่เป็นเลือดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆน่ะหนูก็อยากรู้ด้วยแหละเพราะว่าจริงๆหนูก็ทานอาหารเสริมมาหลายตัวนะคะในตลอดระยะเวลา7ปีที่แฟนหนูไม่สบายแล้วก็ป่วยเราก็พยายามหาอาหารเสริมหลายๆตัวมาทดแทน
ครับ
คือจะบอกว่าคนเป็นโรคพวกเนี้ยคือเขาก็จะขาดสารอาหารแหละ เราก็หามาทุกตัวจนคิดว่ามันไม่น่าที่จะมีตัวไหนที่จะรักษาเขาได้แล้ว
ค่ะ
คือทานแบบ
อืม
เออ
เม็ดเม็ดผงผงน้ำน้ำกินมาหมดทุกแบบแล้วใช่ไหม
ใช่กินมาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้วค่ะจนมาจนถึงแบบมันไม่น่าที่จะหายแค่ประคับประคองอาการเขาไม่ให้เป็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จนมาได้เจอเจลเนี่ยแหละค่ะเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าที่จะเป็นไปได้เนาะที่จะรักษาแฟนเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋องั้นแปลว่าตอนนี้ระยะที่ว่าค่าอักเสบลดลงนี่คือทานประมาณเดือนนี้
ค่ะประมาณ1 เดือนไม่ถึงเดือนด้วยค่ะ
ประมาณ ไม่ถึง1เดือนเนาะแล้วตอนนี้คือประทับใจมากๆแล้วก็กะว่าจะดูผลแล้วตอนนี้ยาเริ่มลดแล้วใช่ไหมครับยาลด
ใช่ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้ลดแล้วค่ะ
จากกี่เม็ดเป็นกี่เม็ดแล้วอะ
คือตอนแรกอ่ะให้ทานสเตียรอยด์นะคะ4เม็ดตอนนี้ลดเหลือ2เม็ดแล้วก็อิมูแลน2เม็ดก็คือเป็นโดสที่มากมากที่สุดอะค่ะ
ครับ โอ้ สุด
ก็ลดเหลือเม็ดครึ่งก็ตอนนี้ก็กำลังจะลด อะไรนะเพนทาซ่าอีกตัวหนึ่งอะค่ะตรงนี้ก็ทานเยอะเหมือนกัน
อืม
หมายถึงว่าคุณหมอก็เริ่มปรับยาลงเรื่อยๆจากค่าเลือดที่ดีขึ้นถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเดี๋ยวไงรอให้แบบหายสนิทเลยแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ
ใช่แบบตื่นเต้นมากเลยนะคะไม่คิดว่าจะแบบมหัศจรรย์ขนาดนี้ ค่ะก็เลยต้องกลายเป็นครอบครัวเจลไปอีกหนึ่งคน
ครับ โอ้ยินดีมากครับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ
ยินดีมากค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเคสโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ เดทเกี่ยวกับคราวที่แล้วค่ะ
อ๋อ อัปเดตกับครั้งที่แล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้อาการนะคะก็ดีขึ้นค่าการอักเสบไม่มีแล้วก็คือตั้งแต่คราวที่แล้วเหลือ7นะคะแล้วก็ไปตรวจมานะคะวันที่15สิงหาเนี่ยค่ะค่าการอักเสบก็เหลือ6นะคะเม็ดแดงเม็ดเลือดขาวก็ปกติค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
ก็หวังว่าคุณหมอน่าจะให้ลดยาเร็วๆนี้
อืม อืม คือลดยาตอนแรกก็ลดยาลงไปแล้วจากกี่เม็ดเหลือกี่เม็ด
ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็อยาก
ค่ะ
แล้ว
ก็
จะมาทานเจลค่ะ
ทานเจลตัวไหนกี่ซองบ้างครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังทานเจลเหมือนเดิมนะคะก็ทาน GRN นะคะ6โมงเช้า1ซองแล้วก็ทานอูมินะคะ10โมงเช้า1ซองค่ะแล้วก็จะเป็นตัว EXO ค่ะทานตอน1ทุ่ม1ซองค่ะ ก็จะทาน 3ตัวนี้ค่ะ
อืม อ๋อทานสามตัว
ทานประมาณ ทานประมาณนี้ก็คือค่าการอักเสบลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่าการอักเสบลดลงเรื่อยๆถามว่าลดลงเหลือ6แล้วจริงๆตอนนี้ก็คือแทบจะไม่มีแล้วนะคะก็เหมือนคนปกติทั่วไปแล้วค่ะ
ครับก็
ก็อาจจะต้องรักษาแผลในลำไส้ที่เหลือเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือค่า6 7เนี่ยค่ะก็คือเป็นค่าของคนปกติทั่วไปแล้วค่ะ
อืมก็แปลว่าเดี๋ยวหมอจะลดยาลงเรื่อยๆตามค่าเลือดที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ค่าเม็ดเลือดขาวก็ปกตินะคะเม็ดเลือดแดงก็ปกติค่ะ
โอ้โอเคงั้นตอนนี้แปลว่าสเตียรอยด์วันละกี่เม็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทานสเตียรอยด์วันละ2เม็ดค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณหมออาจจะค่อยๆลดเหลือเม็ดหนึ่งอะไรก็ครึ่งเม็ด
ใช่อาจจะเหลือ1เม็ดหรืออาจจะเป็น1เม็ดวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นโดยเร็ว
อืม ครับเดี๋ยวรอดูฟังอัปเดตนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมาก ครับก็เป็นวิทยาทานนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ คะก็สำหรับเคสนี้นะคะลำไส้อักเสบนะคะทานอูมิ1ซองนะคะกรีน1ซองเอ็กโซ1ซองนะคะทุกๆวันตอนนี้นะคะค่าการอักเสบเม็ดเลือดนะคะดีขึ้นหมดเลยนะคะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเคสนี้และขอให้หายเร็วๆได้ลดยาลงนะคะจนไม่ต้องทานเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ